อืม ทางหลังอ้วนเป็นภูเขาเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็หน้า เพิ่งดำไปครับ บรรยากาศ บรรยากาศบ้านทุ่งจังซี่แหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงเดือนกรกฎาคมครับ ฝนกำลังสิเล็งครับ บรรยากาศยังไม่แรงครับพี่น้อง นี่เขาครับกำลังงาม นี่พี่น้อง วิถีชาวบ้านครับเนี่ย เป็นไงกำลังลกกาอยู่
เสียงเราดำแล้วจะเดือดแล้วต้องข่าว
นะครับ อยู่ตีนเขาครับ นี่ครับ
น้ำเศร้าเห็นเป็นหัวไตหน้าไปแล้ว
ว่า
ครับ
กล้าคือจังบ่ค่อยงามอะไรบ่
กล้าบ่ค่อยงามกล้าตกไว้แต่โดนแล้ว
เนาะ
ค่อยงาม ทำไว้จังซั่นล่ะ
ใกล้สิแล้วแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยว่าใกล้จะยังหนีไปนี่จะเดียวเห็นนี่ละนี่ละ ครับมองก็ขายบ่เกิด
อ๋อ อันนี้
จักที่ไหนกล้าก็อีพ่อดอก
มันแรงบ่จังได
มันบ่แรงเป็นบ่แรงดอกมันซ่า ทั้งที่แรกเฮ็ดหน้าปังอยู่พุ่นรอสาพุ่น
ครับ
มันเลยถ่านั่นเนี่ย หมู่เพิ่นดำมาเกี่ยวเขาอยู่
อืม
เกี่ยวเขาหน้าปังอยู่
ครับ อ่าครับพี่น้อง แวะมาเบิ่งเพิ่นลกกาเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ใกล้ค่ำแล้วไปหากินข้าวกินน้ำมาเนี่ย
ครับครับ
ครับพี่น้องไป ไปหากินข้าวเฮา สวัสดีครับ ลุงอ้วนจากลูกสารพากินพาเที่ยวด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันครับ โอ้ แมงวันกับหลายพี่น้อง นี่ครับ อ่อมน้องวัวพี่น้อง พูด บักไข่สา ก็มีแจ่วครับ แจ่วพริก ตำสดครับใส่บะกอกเลยพี่น้อง มีตอนปลาร้าพร้อม แล้วก็ผักเคียงพี่น้อง ดอกกระเจียวลวก แตงกวา ถั่วพูครับแล้วก็ ผักลวกครับ ขาดบ่ได้นะครับ ข้าวเหนียวกองบางใหญ่ครับ ถั่วสำหนาทั้งหัวเลย มาพี่น้องมาสั่งกัน ลองมาดู อืม กรุบกรุบครับ อืม คักขนาดพี่น้อง ว้าว เดินน้องงัวมาครับมือ เพิ่นเอามาให้อยู่บ้านสองโลครับ ว้าว ครับ จะเอาตำสดครับ อืม โอ้ เผ็ดพี่น้อง ข้างหลังรู้ว่าเนี่ยเป็นภูเขาเลยพี่น้อง ทุ่งนาติดภูเขาเลยครับ ว้าว ครับ ไข่สาพี่น้อง ดอกกระเจียวครับพี่น้อง เจอลูกโดดไป แล้วสัตว์เอาเลยครับพี่น้อง อ่อนซ้อนพุ่นนะพี่น้อง ไข่สา อืม อืม โอ้ แซ่บดีครับ จากพี่จานน้องเลยที่เก่าครับ มาแซ่บกันต่อพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตีนเขาครับ มี เอฟ ซี พร้อมข้างๆเนี่ย อืม ผักอีตูครับ ใบแมงลักล่ะ อืม ลูกโดดพร้อม อืม แซ่บทุกคำครับพี่น้อง อืม เจ้าจะใส่ปลาร้าพี่น้อง อืม ปลาร้าปากดีครับ คักขนาด นัวนัวพี่น้อง อืม อืม บักไข่สา ว้าว อืม กรุบกรุบ อืมพี่น้องเอ้ย โดนๆนี่กินครับน้องวัว อืม แซ่บ <laughs> นัวครับปลาร้า ข้อห้องอีกแล้ว มา แซ่บครับเลย อืม ไม่รู้ตอนนี้ไงพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ได้ยินเสียงเขียดป่ะพี่น้อง อืมเสียงนกเสียงเขียด โอ้ เจอลูกโดดเข้าไปพี่น้องเอ้ย แก้วก็แสบ ทั้งแสบทั้งนัว แกงใส่ผัก ผักอีเลิศครับ แล้วก็ผักชีลาว ใส่ตะไคร้ โอ้อ่อนซ้อนตอนนี่พี่น้อง คุณลูกไป ไป เอฟซีอยากนำครับพี่น้อง ไปลูกคุณนะไป พอทายแล้ว กินต่อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศมันดีครับ เอฟซีได้หลาย ฝนมาตกสองมื้อแล้วครับพี่น้อง หน้าดำไว้ก็เลยสูบน้ำเอาครับ พี่น้อง มีทั้งเสียงนกเสียงเขียดครับ คุณนะ แตกแซวพี่น้อง มื้อนี้ได้มาสองโลครับ น้องงัว บ่หมดดอกเด้อพี่น้อง สองโล อืม พริกนี่ยางเผ็ดเลย จวดจาดพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ออมน้องงัวใส่ผักชีเลิศครับ ใส่ผักชีลาว สูตรบ้านๆนะครับพี่น้อง กินบ่หมดครับสองโล แล้วก็แจ่ว พริกสดครับตำใส่บกกอก แล้วก็ ปลาร้าปลากระดี สุดยอดครับพี่น้อง เก่าความอร่อยฝากพี่ฝากน้องเนาะคนที่ชมคลิปอยู่ยังไงก็กราบขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงอ้วนได้ด้วยครับ เพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ แล้วก็ก่อนจากก็อยากให้พี่น้องดูแลตัวเองนะครับเนาะช่วงนี้โควิดมันหลายครับ ฮักกันแพงกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ปูนปูน